สวัสดีครับพบกับช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็คลิปนี้ เรามาดูสายพานครับ สายพานหัวเกี่ยวที่ เขาว่าขาดบ่อยครับ บางคนนี่ครับ สายพานหัวเกี่ยว อันนี้เป็นสายพานตู้ครับ บางคนนี่ห้อยคอไว้เลยครับ ขาดบ่อยครับ ผมก็จะมา แนะนำครับ ของผม2 ปีแล้วครับ ยังไม่ขาดอยู่ ดูใกล้ๆเลยครับ ครับ เวลาเราตึงสายพานครับ เราอย่าไปตึงมากครับ ให้มัน หย่อนๆหน่อยครับ เวลามันติดคอครับ มันจะฟรีสายพานไหมครับ ถ้าเราตึง ตึงตึงมากครับ สายพานจะไหม้เลยครับอันนี้มันจะหย่อนหน่อยครับผมตั้งครับ ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวขึ้นหัวเกี่ยวให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ของผมจะหย่อนๆเลยครับ เกิดว่าติดคอยังไงก็ไม่ขาดครับ แล้วก็สายพานก็ไม่ไหม้ด้วยครับ เพราะว่ามันหย่อนครับ มันจะฟรีเฉยๆครับ มันจะไม่ไหม้ครับ บางคนก็ไปกลึงสองร่องครับ ไม่ต้องกลึงครับร่องเดียวก็เอาอยู่ครับ บางคนนี่ตึงจน สายพานนี่กระดิกไม่ได้ครับนี่ของผมกระดิก นี่ครับให้มันหย่อนแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันเวลามันจะปั่นได้ไหมครับ ปั่นได้ครับ นี่ครับให้มันหย่อนแบบนี้เลย บางคนนี่ตึง เวลามันตึงมาก เวลามันติดคอเนี่ยมัน ไหม้เลยครับสายพาน บางคนนี่ห้อยคอไว้เลยครับ นี่ครับ สูตรของผมครับ ไม่ต้องกลึงเป็นสองร่องครับ ร่องเดียวก็เอาอยู่ครับ ของผมก็2 ปีแล้วครับสายพานนี้ ก็ไม่ขาดครับ ถึงว่ามันจะติดคอ มันจะฟรีอยู่ยังไงก็ไม่ไหม้ครับ เพราะว่ามันหย่อนครับ ครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ จากช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ใครที่จะกลึงสองร่องอยู่ไม่ต้องกลึงครับ เอาร่องเดิมนี่แหละ ตามผมเลยครับ ไม่ไหม้แน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่าง ผมเห็นหลายคนครับ ที่เกี่ยวไปครับ ไปถึงหัวคันนาครับ ก็จะหยุดลูกดาวครับ จังหวะที่เครื่องมันเร่งครับ เราหยุดปั๊บ ทีนี้เรามาใส่เปิดหัวเกี่ยวครับ มันจะกระชากสายพานนี้ครับทำให้ขาดเร็วด้วยครับ ผมก็ใส่หัวเกี่ยวก็คือ ผมจะไม่หยุดครับ ถึง ว่าถึงหัวมุมครับ ผมจะไม่หยุดครับ ให้มันหมุนแบบนั้นแหละครับเพราะว่ามันได้รอบมาแล้วครับ ถ้าเราหยุดปั๊บเราใส่มาสับหัวเกี่ยวครับ มันจะกระชากสายพานนี่ครับ กระชากสายพานหัวเกี่ยวทำให้สายพานหัวเกี่ยวขาดเร็วครับ ครับ ผมก็แนะนำครับว่าถึงหัวงานครับ ไม่ต้องหยุดหรอกครับ ให้มันหมุนแบบนี้แหละ แล้วก็เวลาขึ้นตู้ขึ้นหัวเกี่ยวครับ บางคนนี่เร่งเครื่องแล้วก็ขึ้นตู้นี่ดังเอียกเลยนะครับนี่สายพานขาดเร็วครับ เวลาผมขึ้นตู้ครับ ผมขึ้นตู้กับหัวเกี่ยวผมจะขึ้นพร้อมกันครับ ผมจะเบาเครื่องผมขึ้นตู้แล้วก็ขึ้นหัวเกี่ยวแล้วก็ค่อยเร่งเครื่องครับ มันจะไม่กระชากสายพานครับ บางคนก็ขึ้นตู้แล้วก็เร่งเครื่อง แต่ว่ายังไม่เปิดหัวเกี่ยวครับ เร่งเครื่องสุดแล้วก็เปิดหัวเกี่ยวนี่กระชากสายพานหัวเกี่ยวนี่ขาดเร็วเหมือนกันครับ ที่มันขาดบ่อยๆครับ คือเราไม่ต้องไปหยุดหรอกครับ หัวเกี่ยวครับ ให้มันหมุนอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าเราเกี่ยวทั้งวันครับ เกี่ยวเปิดหัวเกี่ยวคือเกี่ยวเปิดหัวเกี่ยวนี่กระชากสายพานหัวเกี่ยวขาด เห็นขาดเยอะครับ รถแถวบ้านครับ ก็ผมก็แนะนำครับ จากช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ว่าไปถึงหัวงานครับ เราเกี่ยวไปถึงหัวงานเราไม่ต้องหยุดหัวเกี่ยวครับ ให้มันหมุนอยู่แบบนั้นแหละครับ เราก็ถอยเก็บถอยเก็บไปเรื่อยๆ มันจะไม่กระชากสายพานครับ สายพานมันได้รอบมันแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวไปถึงหัวงานครับ เครื่องเราก็เร่งอยู่ครับ เราหยุดหัวเกี่ยว เวลาเราจะเกี่ยวอีกเราก็เปิดหัวเกี่ยวนี่ครับมันกระชากเลยนะครับทำให้ขาดเร็วครับโอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ